สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมา นำเสนอ ATV หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี บอดี้กลางนะครับ ตัวลายกราฟิกนะฮะ ลายกราฟิกนะครับ หลายท่านบอกถ้าหากว่าเป็นลายกราฟิก ถ้าเป็นสีพื้นกับสีลายกราฟิกเนี่ย ราคาจะต่างกันอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ เพิ่มลาย เพิ่มลวดลายเข้ามาราคาจะต่างกันอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี Full Option ตัวนี้นะฮะ เหมือนเดิมครับ ล้อกระทะ แปด นิ้ว บอดี้กลาง มาพร้อมกับ ไฟสปอตไลท์กลม สี่ ดวงนะครับ ดิสเบรกนะ ดิสเบรกหน้า แล้วก็ดิสเบรกหลังนะครับ เรือนไม้สามก้อน ท่อไอเสียคู่ครับ ไฟเลี้ยวหน้าหลังเหมือนเดิม แล้วก็สตาร์ทมือนะครับ สามเกียร์เดินหน้า หนึ่งเกียร์ถอยหลังครับ ฟังเสียงกันครับ ตัวนี้พร้อมพ่วง พร้อมพ่วงนะครับ ติดหัวบอลไว้แล้ว มีมีเจ้าของแล้วครับ ตอนนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ เอามาให้ชมกัน หากว่าสนใจก็ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก หก สอง ศูนย์ เก้า ที่ คุณบีเลยนะครับ บอกว่าติดตามมาทางช่องทางไหนก็บอกมาด้วย ถ้าพิเศษสำหรับลูกค้าที่ติดตามมาทางช่อง YouTube ก็ จะมี ส่วนลดพิเศษนะฮะ ช่วยค่าขนส่งนะ ค่าขนส่งเราขนส่ง ขนส่งเอกชนนะครับ ค่าใช้จ่ายก็ตามจริงนะ ก็ไปถึงหน้างานก็ลูกค้าก็จ่ายกับ พนักงานขับรถได้เลยนะ ที่เขาเอาสินค้าไปส่ง เป็นราคาตามจริงครับ ระหว่างพื้นที่ที่อยู่ใกล้ไกล นะ เหนือสุด ใต้สุดอยู่บนเกาะแก่ง อะไรยังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เรามี เรท ค่าขนส่งกับบริษัทขนส่งอยู่แล้วนะฮะ ก็ใกล้ไกลก็ราคาก็แตกต่างกันไปครับ เริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อ เฉพาะ เฉพาะตัวตัวรถนะฮะ ถ้ามี พ่วงก็ราคาก็เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ